สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นเมนูยำ เมนูนี้ก็คือยำหมูยอแบบเส้น เมนูที่ทำกินง่ายแล้วก็ทำสะดวกได้ที่บ้าน เมนูนี้บอกเลยถูกใจทุกคนและก็แซ่บมากๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราจะนำน้ำมาใส่ภาชนะนะคะ เป็นน้ำสะอาด เสร็จแล้วเราจะนำเห็ดหูหนูขาวมาแช่ 100 กรัม แช่ทิ้งไว้ให้เขาจนนิ่มเลยนะคะ ส่วนหมูยอเราจะใช้แบบแท่งนะคะ จะเป็นแท่งยาวแต่ว่าเราจะใช้ไม่หมด เราจะนำมาหั่นเป็นเส้น วิธีการหั่นก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะคะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ หรือว่าหั่นเป็นชิ้นที่ตัวเองต้องการค่ะ วันนี้เราจะยำแบบไม่มีเส้นนะคะ เพราะว่าเราจะหั่นหมูยอแบบเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมผัก เราจะใช้หอมหัวใหญ่ 1 หัวนะคะนำไปแกะเปลือกออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนำมาหั่นค่ะ หรือใครต้องการที่จะใช้หอมแขกนะคะ สามารถนำมาหั่นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้มะเขือเทศประมาณ 4 ลูกนำไปล้างน้ำสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหั่นแบบนี้ แล้วก็ให้นำต้นหอมผักชีตั้งโอมาหั่นรวมกันนะคะ มาดูเห็ดหูหนูขาวที่เราแช่ไว้นะคะ เขาก็นิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดเป็นชิ้นพอดีคำ เราจะตัดตรงโคนที่เป็นเหลืองๆออกนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความแข็งมากๆค่ะ แล้วเราก็จะตัดเป็นชิ้นพอดีคำตามที่ต้องการนะคะนำไปล้างน้ำสะอาด 1-3 น้ำค่ะ ตัดออกแบบนี้นะคะ ส่วนโคนเขานี่จะกินไม่ได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตัดออกมาก็จะนำไปทิ้งเลย ล้างน้ำสะอาดมาแล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้ เดี๋ยวเราจะมาลวกหมูยอนะคะ ตั้งน้ำร้อนให้ร้อนพอสมควรค่ะ แล้วก็นำหมูยอลงลวก แล้วก็เห็ดหูหนูขาวนะคะ ลวกแบบนี้ก็ตักพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ ยำนี้นะคะสามารถใส่วุ้นเส้น เส้นมาม่าหรือว่าเส้นเล็กก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกเห็ดหูหนูขาวต่อค่ะ จะลวกอยู่ที่ประมาณ 5 นาทีนะคะ เห็ดหูหนูขาว พอเราลวกเสร็จแล้วเราก็ตักพักขึ้นสะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ สูตรน้ำยำสูตรนี้นะคะ สามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่เข้มข้นมากๆ เราจะใส่น้ำกระเทียมดอง 7 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และก็บี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายดีก่อนนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำมะนาว 1 ลูก และก็ผงอร่อย 1 ช้อนชา เราจะใช้พริกชี้ฟ้าแดงปั่นกับกระเทียมนะคะ ให้ละเอียด พริกชี้ฟ้าแดงเขาจะเผ็ดน้อยนะคะ ใส่ประมาณ 1 ลูก แล้วก็กระเทียมประมาณ 5 กลีบนะคะ แล้วก็นำมาใส่น้ำยำที่เราเตรียมไว้ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
สูตรที่ทำออกมาอาจจะเผ็ดน้อยนะคะ ถ้าอยากเผ็ดมากสามารถปั่นพริกจินดาแดงใส่ได้เลยค่ะ
ชิมรสชาติให้ออกเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วให้นำหมูยอนะคะ มาใส่ลงไป รสชาตินี้จะออกเผ็ดน้อยมากๆเลยค่ะ ใส่ผักที่เราหั่นไว้หอมหัวใหญ่ แล้วนำมะเขือเทศที่เราหั่นไว้ใส่ลงไป แล้วก็ผักที่เราหั่นไว้นะคะ ส่วนมะเขือเทศใครชอบกินสามารถใส่เยอะๆได้เลยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดหูหนูที่เราลวกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใครที่กินรสชาติแบบไหนสามารถปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ คนเราทานไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ เมนูนี้สามารถทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ทานเล่นแบบเพลินๆ เป็นเมนูสายคลีนเหมือนกันนะคะ ลดน้ำหนักแล้วก็ทานแล้วอิ่มแทนข้าวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะยำหมูยอสูตรนี้ น้ำยำสูตรนี้ก็อร่อยแซ่บมากๆเลยค่ะ สามารถทำกินเองที่บ้านไม่ต้องใช้เส้น เราจะหั่นเป็นหมูยอแบบเส้นๆแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามที่ตัวเองต้องการก็ได้ อย่าลืมลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ รับรองว่าแซ่บอร่อยมากๆค่ะ